shiga。
สวัสดีค่ะ vlog นี้นะคะจะเป็น vlog ตอนไปจังหวัดชิกะนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าจังหวัดชิกะอยู่ตรงไหน อยู่ข้างๆเกียวโตเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่มาจากโตเกียวนะคะ ก็ให้ขึ้นชินคันเซ็นโทไคโดนะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ก็จะถึงสถานีเกียวโต จากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นสาย เจ อาร์ biwako ไลน์มาลงโอซึได้เลยค่ะ ไปชิกะรอบนี้นะคะ จะไปทั้งหมด สอง วัน หนึ่ง คืนนะคะ ที่เที่ยวก็คือตามนี้เลยค่ะ ตอนนี้นั่งรอรถไฟอีก สิบห้า นาทีรถไฟจะมานะคะ
ถึงแล้วชิกะนะคะจะไปอะไรวะ biwako Valley เนี่ยไปดูกันกึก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 
これでしょ
Hold it tight. Look at the paintings, I'll
ถึงแล้วค่ะ
be
時間が必要って書いてある。
ใช่ ไปกลับอยู่ที่ สามพัน เยน
Don't stop looking in my
เมื่อกี้น่ากลัวมาก หวาดเสียว
Want to sit down, I've been here a million times, so I know my
すごい
ข้างหลังเราคือ
way
大きいね。
บิวะโกะ
around. Don't stop looking at me now. I know you don't care as much as I do, but I'm just content with me next to
สวยมาก ที่นี่มี zipline ด้วยนะคะ เผื่อใครสนใจอยากเล่น รู้สึกว่าจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีคอร์สหนึ่ง สามพัน กว่าเยนนะคะ
怖いからやりません。
เรามาแวะพักทานอาหารเที่ยงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไปข้างบนยอดนะคะ
Let's go to an art museum. I'll explain it at the coffee shop. No, you don't get it, but there's no need to fret it. It's like a gift, it's about the thought.
やってないじゃない。
Monet might be too much, and Van Gogh might take a while. Thank you for coming. I Know that you're trying to do anything to make me smile.
จีดีดาดี เมื่อกี้นะคะ เรามาจากตรงนู้นแล้วเราก็นั่งลิฟต์มา แล้วก็มาเปลี่ยน แล้วก็ขึ้นมาใหม่ ข้างบนจ้า วิวฝั่งนี้น่าจะสวยนะเนี่ย สวยมาก ดูดีๆนะ มันจะมีคนนั่งอยู่ตรงนู้นอะ โชคดีมากเลยเขากำลังจะพาราไกลดิ้งกัน
I'll have a cup of tea while you have a latte for both you and me. The caffeine will make sure that you don't fall asleep, 'cause darling, your sleepy eyes are closing.
โอ้ โอ้ โอ้
Please stay awake for me. I know you wanna go, but please stay here with me. I could show you things that you've never seen.
ขึ้นมาข้างบนก็เป็นคาเฟ่สามร้อยหกสิบ
え、これブランチストアじゃない
อ่ะそうなの
の？違う。
นี่ สวยมากทุกคน ดูดิ มีโซฟาด้วย แต่ว่ามีทั้งหมดห้าที่นะ อยากนั่งบ้างจังเลยอะ ตามมาตามมา
I know you don't get it, but there's no need to fret it. It's like a gift, it's about
โอ้ さっきのおじいちゃんじゃない？
ああ、そうだ。めっちゃ向こうまで行くの。どこに降りれるんだろう。
黄色。
Thank you for coming. I know that you're trying to do anything to make me smile.
ที่สุดก็ได้นั่งแล้ว
そんないいか。
見て。
眩しいか。
<laughs>
คือตอนลงแบบสวยมาก โอ้อยากให้ทุกๆคนได้มาจริงๆ ใครที่มาเกียวโตโอซาก้าก็อย่าลืมแวะมาชิกะนะคะ เน่ちょっと失礼ฮิโร่ダメだよ บลูเลมอนเนดนะคะ どうぞ。何？美味しくない？
わかんない。
わかんないの。
biwako の味する。
<laughs>
甘っ。
เป็นรูปหัวใจนะคะ บรรยากาศคือแบบสวยอะ ชนบทมาก ข้างหลังนี้เป็นทะเลสาบบิวาโกะนะคะ เดินออกมาจากสถานีชิกะ สามนาที สถานีชิกะ ฮิโร่ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ 次どこ行く？
biwako バレー。
違う。
あ、じゃあ、し白ひが、白、shirahigejinja。
次のところ。うーん、ไปกัน ชนบทที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง สวยใช่ไหมすごい綺麗だね。เดี๋ยวเราจะไปศาลเจ้าแถวแดงที่มันอยู่กลางน้ำกันนะคะ พอลงสถานีปุ๊บอะค่ะ เหมือนถ้าเดินอะมันต้องเดินประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะเรียกแท็กซี่กันนะคะ สถานีโอมิทาคาชิม นี่ พอลงจากสถานีนะคะ ออกไปทางขวามือ ก็จะเจอที่เรียกแท็กซี่นะ เดี๋ยวเราต้องนั่งแท็กซี่ไปกัน
なんやわけのわからんような、あの、
ถึงแล้
でも結構古いです。
ว
อ๋อ
ใช้เวลาประมาณสิบถึงสิบห้า
それぐらいしか。
นาทีนะคะ ค่าแท็กซี่อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เยน
はい、どうもありがとうございました。
My old lovers fall into my covers, where they sink one by one. Yeah, I watch 'em disappear to nothing, disposable as chewing gum.
それで後でクイッと。
There are deal breakers where I come from. My family don't suffer fools gladly, no. Do we kiss?
เดี๋ยวเราข้ามถนนกลับไปศาลเจ้ากันนะคะ วาตาโร่หนาวอ่ะ
うん。
寒くなってきた。
ね。この先は何なんだろうね。
わかんない。ตรงนี้ก็มีโทริอีกนะคะどこまで行くんだろう。ちょっと怖いね。
これはあれかな、ここにあるやつで。なんか、
おー、
すごく古い。
怖い。ちょっと怖いね。
ん
暗いだけか。
暗いから怖くてね。
待って。รอเพกด้วย
怖っ、怖っ、怖っ。
また登るの？
これはまた別の道じゃない？
I'm over the moon.
うん。
I'm loving
แท็กซี่มาแล้ว
มาเร็ว
I'm cutting you loose in T minus two. Not thinking about you. I'm over
เราจะกลับเข้าไปในเมืองกันค่ะ
You can't keep it close all the time.
I don't need to ask your permission.
ว้าว
ว้าว
โออิชิมา
My mind. I'm making my own damn decisions. I want space, build myself a spaceship. No gravity, but I wanna be weightless.
น่าทานมากเวอร์
I can't take this
อืม
I'm
และนี่ก็คือวิวตอนกลางคืนจากห้องพักนะคะ ถ่ายด้วย ไอโฟน สิบสอง
Thinking about you.
ข้างหน้าคือแบบทะเลสาบหมดเลยจริงๆ
Losing T minus two, not thinking about you. I'm over the
Hey, Houston. We don't have a problem. Thanks for checking in.